ก็คือหนทางสุดท้ายล่ะก็คือที่ไม่คิดว่าจะซ่อมอีกละผลสุดท้ายมาที่นี่แก้ไขสำเร็จไง ก็แนะนำผู้ที่ใช้รถ ซี อาร์ วี อยู่ที่เวียงจันทน์ นะอันนี้คันนี้ก็ไปใช้เวียงจันทน์อยู่แล้วให้มาซ่อมที่นี่กันแล้วกัน
วันนี้นะคะรถ Honda CR-V นะคะมาด้วยอาการรอบไม่นิ่ง สตาร์ทติดยากค่ะ ไปดูกันว่าทีมช่างใหญ่ยนต์นะคะ จะมีวิธีการแก้ไขยังไง โดยขั้นตอนแรกนะคะ ทีมช่างจะเริ่มจากการถอดปีกผีเสื้อออกมาล้างทำความสะอาด และปรับจูนรอบเดินเบาเพื่อแก้ไขอาการเครื่องสั่นรอบสวิง ซึ่งหากมีสิ่งสกปรกเล็ดลอดออกมาจากกรองอากาศ และไปขัดขวางการเปิดปิดของลิ้นปีกผีเสื้อ อาจทำให้เกิดอาการรอบเครื่องไม่นิ่ง สวิง ดังนั้นจึงควรตรวจเช็คตามระยะใช้งานทุกๆ สองถึงสามหมื่น กิโลเมตรค่ะ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปนะคะ ทีมช่างจะทำการเปิดฝาวาล์วเพื่อทำการเช็คระยะห่างของวาล์วนะคะ หากทีมช่างพบว่าวาล์วเริ่มห่างหรือยัน ทีมช่างจะทำการปรับตั้งวาล์วให้ใหม่ ซึ่งหากวาล์วเริ่มยันหรือห่าง เครื่องยนต์จะมีอาการเดินเบาไม่เรียบ สะดุด เร่งไม่มีกำลัง ซึ่งในรถทั่วไปนะคะ ควรเช็ควาล์วที่ระยะ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรค่ะ เมื่อทำการปรับตั้งวาล์วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีมช่างจะเติมสารเคลือบบ่าวาล์วซึ่งช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วป้องกันแรงอัดของกระบอกสูบไหลย้อนเข้าท่อไอดีซึ่งเป็นที่มาของรถกินน้ำมันและกำลังเครื่องยนต์ตกค่ะ เสร็จสิ้นในส่วนของการปรับตั้งวาล์วนะคะ ก่อนที่จะปิดฝาครอบวาล์วทีมช่างจะนำฝาครอบวาล์วไปล้างคราบน้ำมันก่อน ก่อนที่จะเช็คอะไหล่ยางฝาวาล์วหากชุดยางฝาวาล์วมีการเสื่อมสภาพนะคะ ทีมช่างจะทำการเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะซึ่งในขั้นตอนต่อมานะคะ ทีมช่างจะตรวจเช็คความเรียบร้อยภายในห้องเครื่องนะคะ ว่าระบบสายยาง ระบบท่อน้ำระบบท่ออากาศมีการเสื่อมสภาพหรือไม่นะคะ ซึ่งใน Honda CR-V คันนี้นะคะ ทีมช่างพบว่าสายปั๊มน้ำมัน power นะคะ เสื่อมสภาพ ทีมช่างจึงทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าค่ะ หลังจากตรวจเช็คความเรียบร้อยภายในห้องเครื่องเสร็จนะคะ ขั้นตอนต่อมาทีมช่างจะเปลี่ยนกรองเบนซินนะคะ โดยจะสังเกตได้ว่าตัวกรองเบนซินเนี่ยนะคะ มีเศษดินเกาะอยู่เยอะมาก ซึ่งหากสิ่งสกปรกนะคะ หลุดเข้าไปในตัวกรองเบนซินนะคะ จนทำให้กรองอุดตัน รถจะมีอาการสตาร์ทติดยาก สตาร์ทลากยาว รถอืดเร่งไม่ขึ้นนะคะ หรือสตาร์ทติดแต่อาจจะวอดดับค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงควรใช้กรองแท้จากผู้ผลิตที่ได้มาตรฐานนะคะ ซึ่งตัวกรองน้ำมันเบนซินนะคะ ควรจะเปลี่ยนทุกๆ สี่หมื่น ถึง แปดหมื่น กิโลเมตรค่ะ หลังจากแก้ไขปัญหาของรถ ซี อาร์ วี คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีมช่างจะเติมสารเสริมประสิทธิภาพ วี ที วัน นะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเครื่องยนต์นะคะ ลดการสึกหรอและปกป้องชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ค่ะ หลังจากนั้นทีมช่างจะนำรถไปทดลองขับ ก่อนนำรถส่งคืนให้ลูกค้ากลับไปใช้งานได้อย่างสบายใจค่ะ
ครับพี่สวัสดีครับครับผมก็ ซี อาร์ วี นะครับเดินทางมาจากอะไรนะเวียงจันทน์
เวียงจันทน์
เวียงจันทน์นะฮะเดินทางมาไกลคันนี้คันนี้มีอาการหลายอย่างมากเดี๋ยวต้องถามพี่เขาว่าอาการรถเป็นยังไงบ้างอ่ะพี่อาการรถที่แรกเป็นไง
คือมันติดยากรอบไม่นิ่งมันมันกระดิก
ครับ
พอตอนเช้าเช้าติดปั๊บ มันก็พอเดินเครื่องนิดนึงก็รอบนิ่งลงมาตกศูนย์ก็ดับ
อืมครับผม
แล้วแล้วเสร็จแล้วเราก็ติดใหม่
ครับ
ก็ติดไปขี่ได้นะก็ดับคือติดจนให้มันรอบนิ่งถึงจะวิ่งต่อได้อ่า
ครับ อ๋อแต่ทีนี้เอาไปแก้ที่ไหนมาบ้างอาการรถเนี่ย
ก็แก้ที่สั่งปีกผีเสื้อไปแก้ไขที่ลาว
อ่าทำที่ลาวมาแล้ว
ปรากฏว่าไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
อ่า
แล้วก็มาที่หนองคายอีกได้ยินข่าวมาทำที่หนองคายอีกใช่ไหม
อ่ามาทำที่หนองคายอีกก็รอบเดินเบาไม่ได้ไม่สำเร็จอีกเหมือนกัน
อ่า ไม่ได้ แล้ว สรุปมารู้จักที่นี่ยังไง search หรือยังไง
search ทางอินเทอร์เน็ต
เหรออ๋อดูทาง
อ่าเพราะ search ทางอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตปุ๊บทีนี้ก็เจอที่นี่เลย
ก็ เจอที่นี่เลยเพราะว่าเพราะว่าเรา สาเหตุที่ต้อง search เพราะว่าเรามีความตั้งใจว่าจะใช้รถคันนี้จน ไม่เปลี่ยนรถอีกแล้วอ่าเพราะว่าเพราะว่ารถไปใช้ที่ลาวยังไงมันก็สภาพถนน
อ่า อ่า
ยังไงมันก็ต้องพังอ่ะรถใหม่มันก็ต้องพังอ่ะ
ถนนที่ลาวก็ธรรมดาก็ขรุขระหน่อยเนาะอ่าใช่ก็เห็นพี่บอกว่ามีหลุมเบลเลอร์เบล่าเลยก็
ทำอ่าใช่มัน ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่มันมันยังไงก็ต้องพัง
ใช่อ่า เดินทางมาจากเวียงจันทน์แล้วก็ผ่านหนองคายแล้วมาที่นี่เลยใช่ไหมหรือยังไง
ไม่ใช่เดเราพบว่ารถมันพวกปลั๊กคอยจุดระเบิดแล้วปลั๊กหัวฉีดมันผุพังไง
อ่า อ่า
กลัวที่นี่ ไม่มีเปลี่ยนเราก็ต้องวิ่งเข้าไปเชียงกงก่อน
อ่า อ่า
แล้วไปแก้ไขที่ที่เชียงกง รวมถึงแก้ให้รอบมันนิ่งอ่ะ
ครับ
มันนิ่งได้แป๊บเดียว มันก็เป็นอีก
อืม
ผลสุดท้ายก็กลับไปเพชรบูรณ์
ครับ
เสร็จแล้วก็ต้องวิ่งจากเพชรบูรณ์มาใหญ่ อีกเพราะหน
อ๋อมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเนี่ย
ก็คือหนทางสุดท้ายล่ะก็คือที่ไม่คิดว่าจะซ่อมอีกละ ผลสุดท้ายมาที่นี่แก้ไขสำเร็จไง
ครับผมจากที่ไปลองกันมาเมื่อกี้พี่ขับเป็นไงบ้าง
ดีมากครับดีมากเพราะรอบรอบนิ่งแล้วก็วิ่งดี
รอบ จากรอบที่สวิงใช่ไหมครับอยู่กับที่นี่วืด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 ไม่มีละ
ใช่ ใช่ก็คือวิ่งดีละวิ่งดีเหมือนปกติตั้งแต่
ปกติละ
ตั้งแต่หลายปีที่แล้วเคยใช้
ครับ เกียร์ก็ smooth ละเหยียบนี่ ที่แรกนี่ของของเดิมที่เราไปลองกันนี่มันอืดใช่ไหม
พุ่งเลยครับ มันจะกระตุกหน่อยนึงอืดแล้วกระตุกค่อยเร่ง
กระตุก อ่าค่อยๆรอบค่อยๆขึ้นใช่ไหมแต่อันนี้ก็เหยียบได้ปกติเลยวืดเลยอืมครับผม
ก็ ใช่ ได้ปกติแล้วครับ ครับ
ก็นั่นแหละครับก็ อ่าทีมช่างก็ดูแลอย่างดีเลยครับเพราะว่า พี่เขาเดินทางมาไกลไกลไกลมากไกลจริง
ก็ ไกลมากไกลมาก
วนไปวนมาอ้อมนู่นอ้อมนี่
ก็ ก็แนะนำผู้ที่ใช้รถ ซี อาร์ วี อยู่ที่เวียงจันทน์
อ่า
นะอันนี้คันนี้ก็ไปใช้เวียงจันทน์อยู่แล้วให้มาซ่อมที่นี่กันแล้วกัน เพราะซี
เช็คดู
ซีอาร์ วี มีหลายคันนะรุ่นนี้เห็นผ่านผ่านตาหลายคันเยอะเยอะมาก
อ่าเยอะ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 ครับเยอะเยอะ
ครับ
ก็นั่นแหละครับก็ปรึกษากันนะครับอ่าถ้ามีปัญหาเรื่องรถโทรมาปรึกษากันได้ว่าเอออาการเป็นยังไงอย่างพี่เขานี่ ก็ กว่าจะเจอพี่มาก็โอ้โหเยอะหมดหมดมาหลายหลายตังค์เหมือนกันเห็น
โอ้โหล่ะ เยอะเยอะ หลายตังค์เหมือนกันน่ะ
อะไรเก่าเห็นปีกอะไรจริงๆมันใช้ได้หมดแหละแต่ว่า
ใช่ จริง จริงจริงการแก้ปัญหาไอ้รถคันเนี้ย เคยไปถึงไอ้หาอะไรอ่ะ
อืมครับครับครับ
บางทีก็ไปไปทั้งหมดแล้วล่ะจนไม่รู้จะไปตรงไหนแล้วอ่ะ
อ๋อไปไปไปหมดมาแล้ว
แต่มันไม่ถูกจุด เอ่อเอามา
อย่างที่ อืม
เอามาแล้วมาซ่อมไม่ตรงจุดไง
ครับครับครับ
มันก็เลยเพี้ยนไป
ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละมันมันจะมีองศาอยู่พวกเวลาทำอะไรมันจะมีคู่มืออยู่นะครับมันจะมีตามสเปคเขาอยู่
อืม ใช่
เวลาเราทำเสร็จปุ๊บเราต้องใช้เครื่องมืออ่าวิเคราะห์ด้วยว่าเป็นไงบ้างก็อย่างที่พี่เห็นนั่นแหละ
ครับใช่ใช่
นะครับเนาะก็ก็ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับฝากอ่าผู้ที่ใช้รถอ่า ซีอาร์
ที่
วี ด้วยว่าถ้าเจอปัญหาแบบนี้ก็อ่าลองดู ว่าอาการรถเป็นยังไงบ้างนะโทรมาปรึกษาได้นะก็อย่างที่พี่เขานะกว่าจะมาที่นี่ก็หมดหลายตังค์เหมือนกันแหละ
ครับ หลายตังค์หลายตังค์
นะครับหลายตังค์หลายตังค์นะครับเนาะ
ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็วันนี้ก็เดี๋ยวเดินทาง อ่าจะเข้าไปไหนอีก
ไป ไปอุทัยธานีไปหาเพื่อนก่อน
อ่าเข้าอุทัยก่อน
เสร็จแล้วอ่าเสร็จแล้วก็ไปพักเพชรเพชรบูรณ์คืนนึง
แล้วก็ที่นี่ก็
เสร็จแล้วก็ ไปเวียงจันทน์
เวียงจันทน์เลยโอ้โหแน่นอนจริงสุดยอด
ครับ ไม่ถ้าถ้าไม่ติดว่าจะไปหาเพื่อนกับที่เพชรบูรณ์ก็คงวิ่งจากนี่ไปเวียงจันทน์เลย
ครับ โอ้โหนักเดินทางจริงเลยขับรถ
ยาวเลยนะ
เหนื่อยนะผมไม่เหนื่อยแทนเลยใช่ไหม
ไม่มันมันอยู่ที่ท่าขับรถ
ครับผมโอเคครับผมครับครับครับผมสวัสดีครับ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 ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ ครับครับ ครับ